ฮัลโหล หนาว มีใครหนาวบ้าง พี่หนาว มาเย้ว คิดถึงจังครับ คิดถึงเหมือนกันครับ น่ารักครับ ไปกทมรอบนี้เป็นยังไงบ้างคะ ก็เราถึงงานจังเก้นเนาะ ก็รู้สึกว่าตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยเวทีคงไม่ใหญ่ขนาดนั้น แต่พอไปเห็นจริงๆแล้วแบบ Amazing คือมันใหญ่มากทุกคนแบบวันแรกคือว่าโอ้ว้าว นี่เราต้องเดินขึ้นไปบนนั้นจริงๆเหรอเจอที่งานแคทตัวไม่เท่าถึงตัวไม่เท่า ตัวไม่เท่าถึงไหล่เหรอ ไปขั้นตาเย็ก <laughs> คนิ้งซิ่งยานเฮ้ยทุกคนอยากจะบอกว่า คือเราก็รอขึ้นคิวใช่ไหม แล้วแบบพี่มามิงขึ้นมาคนแรกๆอะแล้วแบบพี่มามิงแบบโอ้โอ้โอ้มากคือแบบเรามามิงเรามาดีนะ เราขี่ยานมาที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าคือโอ้โอ้ขนลุกขนลุก
เรามามิ้ง แล้วเราก็ซิ่งยานมางานจังเก้น ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ใช่ที่รักหรือเปล่า ใช่ที่รักหรือเปล่า
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าแบบว้าวคิดยังไง Amazing เขินเขาก็บอกไปสิบ้า บ้าบอ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ ใช่ที่รักหรือเปล่า
เขินเขาก็บอกไปสิบ้า บ้าบอ เออพูดถึงเรื่องอะไรดีคืออ๋อมีเรื่องหนึ่งตอนไปกรุงเทพพวกเราไปกรุงเทพใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยก็แบบนั่งรถไปเนาะเหมยก็แบบบอกว่าเนี่ยไปกรุงเทพไม่เคยผ่านลำปางเลยบอกว่าที่เหมยไม่เห็นลำปางเพราะเหมยกะพริบตาอยู่ตอนผ่านลำปาง สีเขียวนี่เป็นสีที่เล็งไว้ไหมครับอุ้ยใช่ดิคือบอกไปถามพี่มามิงได้เลยคือนั่งพี่มามิงนั่งอยู่หน้าหนูใช่ไหมหนูก็แบบเนี่ยอยากได้สีเขียวอยากได้มากๆเลยอะไรเงี้ยคุยกันแล้วก็แบบคันนิ่งสีเขียวแบบ เย่ รูเมทกทมใครคือใครเงคือฟ้าใสค่ะ พูดถึงเรื่องนี้มีคอนเทนต์จะพูดแล้วคือเนี่ยหนูเป็นรูเมทฟ้าใสใช่ไหมแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะห้องน้ำที่โรงแรม เราก็ไม่รู้เนาะแบบห้องน้ำประตูใช้ยังไงตอนแรกก็แบบครั้งแรกที่เข้าไป บิดประตู ประตูมันดึงเข้าหรือดึงออก ดึงเข้าดึงเข้าไม่ดึงออกดึงออก บิดประตู ดึงเข้าดึงเข้า ประตูไม่เปิด บิดดึงออก ผลักออกผลักออกผลักออก เป็นอย่างนี้นี่เองประตูห้องน้ำนะคะ เป็นอย่างนี้นี่เองรอบที่สองปิดประตู ผลักออกผลักออกผลักไม่ออก กรล็อกอยู่ บิดกรผลักออก รอบที่สามคือหนูทำท่าให้ฟ้าใสดูบ่อยมากอะทุกคนแบบ บิดประตูอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ในห้องน้ำแบบเฮ้ย เข้าเข้าออกออกอย่างนั้นแหละหนูคุยกับใครลูกคุยกับทุกคนไง ผลักไม่ออกผลักอยู่ในใจ ไป ขอเสียงเข้มหน่อยครับเข้มกว่าผมก็กาแฟแล้วล่ะครับ
หล่อดีอะไรก็ดี เสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว หล่อจัง
ตอนแรกก็คิดว่าแบบจริงแล้วแบบแบบแล้วแบบนั่งรถก็แบบ
แบบว่าแบบว่าแบบว่าแบบมันแบบก็แบบเขาแบบ
แบบว่าน่ารักเกินไป you so cute แบบว่าดูดีอยู่ทุกระเบียบนิ้วถ้าเธอเต้นรับรองเธอคงพลิ้วแบบว่าไม่ไหวจริงๆ you so cute แบบว่าน่ารักเกินไป you so cute ทำให้ใจฉันแทบจะปลิวอยากจะดูแลอยู่ทุกตารางนิ้วและจะไม่หายไปไกลจากใจ